สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้นะคะพี่วิวมีกล่องซีดี ลวดกำมะหยี่ เริ่มจากกล่องซีดีนะคะ เอาด้านแบนทั้งสองด้านนะคะ มาทากาวติดกัน สังเกตตรงนี้เห็นไหมคะ พี่วิวเจาะรูด้วย ตรงปลายด้วยนะคะ ก็จะเท่ากับมีรูทะลุถึงกันได้นะคะ พี่วิวเลือกสติกเกอร์กำมะหยี่นะคะ แล้วก็วาดวงกลมตัดไปตามรอยก็เจาะรูนะคะ จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ เอาลวดกำมะหยี่นะคะ ตกแต่งเป็นลวดลายค่ะ พี่วิวจะเอาอันนี้มาแปะกับกล่องซีดีที่เราเตรียมเอาไว้ เสร็จแล้วเราก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ตกแต่งทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เอาลูกปัดใส่ลงไปนะคะ เกมนี้นะคะก็คือเกมเขาวงกตค่ะ แต่ว่าน้องๆนะคะต้องหาฝาอะไรมาปิดตรงนี้ด้วย เกมเขาวงกตชิ้นนี้นะคะ ก็จะเป็นของขวัญวันเกิดให้กับน้องๆผู้โชคดีนะคะ ที่เป็นสมาชิกแฟนเพจ Facebook Superjeew ที่เกิดในเดือนนี้ค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ สัปดาห์หน้านะคะ เรามาลุ้นกันว่าพี่วิวจะทำของขวัญอะไรให้น้องๆ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย